ครับระหว่างที่ขับรถกลับบ้านก็เห็นต้นคามเยอะก็จอดเองนะครับ เพราะว่า ปกติผมไม่สังเกตเนาะ ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ แล้วเมื่อกี้ผม เหลือบเห็นอยู่ ดำๆอยู่ น่าจะเป็นกว่างครับ แล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวโตด้วย ต้นคามสวยๆมากตรงนี้ครับ เรามาลุ้นกันครับว่าตัวจะโตขนาดไหนครับ นี่ครับสามตัวครับ หนึ่งตัว นี่ครับตรงนี้ครับที่ผมบอกเมื่อกี้ โตเหมือนกันแต่เขามันสั้นไปหน่อยครับ เสื้อเขามันจะสั้นไปหน่อย ภาพยังเบลออยู่เลยครับ ไม่รู้กล้องผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปรับยังไงก็ไม่ค่อยชัด เริ่มชัดมาแล้วครับ เริ่มชัดแล้วครับ นี่ครับของคนอีกตัวครับ ลองเก็บตัวนี้ก่อน เก็บตัวโตก่อนครับ ครับรอยมันกินครับ ตัวนี้เดี๋ยว เอาใส่ก่อน ครับ ผมว่ามันชนกันแน่ครับข้างในนะ เกิดศึกภายในแน่ครับ จะชนกันหรือว่า จะผสมพันธุ์ก็ไม่รู้เนาะ เก็บตัวนี้ครับ มาใส่ผิดประเภทครับปกติเขาใส่ปลาใส่หอยกันเนาะ วันนี้มาใส่ด้วงกว่าง ไม่รู้จะพังหรือเปล่ากระชังนะ มันถีบออกถีบออกเลยครับ ผมไปดูกันต่อเลยครับ ต้นคามเยอะครับ จะไม่ลงมาดูก็ไกลอยู่ นี่ครับใช่ทั้งหมดครับ แถวบ้านใครมีก็ ช่วงนี้ก็ไปหากันได้แล้วนะครับ กวางเริ่มออกแล้ว พยายามสายสายสายตา จ้องมองอยู่ นะครับต้นคามทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ใช่ครับ ละแวกนี้ครับ ใช่ทั้งหมดนะครับต้นคาม นี่ครับ ป่าแถวนี้สวยมากเลยครับเป็นป่าเห็ดนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นผมคนแรกนะที่มาหาครับ ไม่มีรอยใครมาเอาเลยครับ นี่ครับต้นคาม ต้นนี้สวยมากครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า อย่ามองช่วยกันมองด้วยครับ ไม่มีตัวครับ เดี๋ยวไปหาข้างหน้ากันต่อ ก็พยายามหาอยู่นานเหมือนกันครับ กว่าจะเจอจุดที่ว่า เจอด้วงกว่างครับ พยายามหาถ่ายมาให้ดูหลายวันเหมือนกัน แต่วันนี้ก็ได้ทำสำเร็จนะครับ นานทีหนึ่งปีก็มีครั้งหนึ่งครับ ก็ต้องออกหาตั้งแต่เช้าเลยนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ว่าเราจะเจอไหม ภาคภาคเหนือเขาเรียกกรกว่างครับ กรกว่างก็คือ สมมติว่าวันนี้เราเก็บตรงนี้ไปใช่ไหม พรุ่งนี้เราก็จะมาหาที่เดิมครับ โดยที่กว่างมันจะเข้ามาหาโดย น่าจะใช้ ใช้ดมกลิ่นนะครับ มีกลิ่นฉี่กลิ่นอะไรของมัน ก็บินมาหาแล้วก็มาเกาะ เกาะตรงที่เราเอาด้วงออกไปแล้วครับ พรุ่งนี้มาดูกันเนาะ อาจจะเจออยู่นะครับ ป่าสวยๆทั้งนั้นครับ ถ้ามาจอดรถลงมาดูนี่คงไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับป่าต้นคามทั้งนั้น ก็พยายามหาอยู่เหมือนกันครับ หลายต้นนี้ต้องใช้สายตากันหน่อย ต้นนี้ก็ไม่มีครับ ต้นนี้ก็ไม่เจอต้นนี้ข้างทางเลยครับ ต้นนี้ต้นต้นโตน่าจะมีแต่กลับกันครับไม่มีนะครับโอ้ครับเก็บพลาดครับ เก็บพลาดครับ นี่ครับ อยู่ต่ำเกินไป นี่ครับ ผมเก็บพลาดตัวโตครับ นี่ครับ เก็บแล้วครับ หลุดลงไปแล้วครับ หลุดลงไปแล้วครับ พยายามจะไต่อย่างนี้ครับ ไม่รู้มันกี่ตัว มันจะหนีผมครับ ดันมาจับ ตรงกลางเขามันพอดีนะ จำไม่ได้แล้วครับว่ากี่ตัวครับไอตัวเขายาว ไปหากันต่อครับ นี่ครับต้นเล็กๆเองครับ ผมว่าผมจำจุดไม่ได้แน่พรุ่งนี้นะ ต้องมีลืมกันบ้างครับ นี่ครับไม่รู้จะมองไปด้านไหนแล้วมีแต่ต้น ลามเต็มไปหมดเลย มองแต่พื้นดินขึ้นไปเลยครับ มันอยู่ต่ำเดี๋ยวจะไม่เจอ เนี่ยครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ยิ่งเดินเข้ามาก็ยิ่งเจอครับ ดีนะครับที่ผมมีกระชังติดมาด้วย นู่นครับใช้ปลาตรงนั้น เห็นดำๆครับ น่าจะใช่แล้วครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เอ่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตัวเล็กครับ ตัวไม่ค่อยโต ตัวเล็กผมเก็บเลยก็แล้วกันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เสียงมันหนีบกันหรือเปล่าครับ เสียงดังเลย นี่ครับหนีบกันแล้วครับ โอ้ทำยังไงดีเนาะ ต้องปล่อยตามเลยครับ ตัวเล็กกับหนีบตัวใหญ่ครับ จะมองเห็นได้ชัดเลยครับถ้าว่ามีตัวกว่างครับ นี่อีกสองต้นไม่มีเนาะ อีกต้นหนึ่ง ไม่รู้จะเดินวนมาที่เดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะมันมันมันกว้างจัดนะครับ ผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว ตรงนี้ก็ไม่มี เนี่ยครับเห็นไหมครับ ที่ผมมองอีกมุมเห็นนะครับ เนี่ยครับมุมนี้ครับ เป็นกว่างกิเขาสั้นครับ ผมจะเก็บแล้วนะครับ เก็บแล้วแล้วกัน ครับ นู่นครับเป็นกว่างหรือว่าเป็นผีเสื้อ ปกติเวลาถ้าเราจับไปแล้วพรุ่งนี้ไม่เจอก็มันจะมีผีเสื้อมาเกาะครับ แต่ แต่นี่มีทั้งผีเสื้อมีทั้งกว่างเลยครับ โอ้ครับ นี่เป็นกรกรใหญ่นะครับ เพราะว่ารอยกินเยอะจัดนะครับ เนี่ยครับ นี่ตัวนึง เอานี่อีกสองตัว นู่นอีกฝั่งอีกตัวครับ อีกฝั่ง เดี๋ยวค่อยถ่ายกันแล้วกันเก็บ นู่นนะครับฝั่งครับ ดำๆอยู่นะนู่นนะครับ เก็บ ตัวนี้ไว้ก่อน พอจับปุ๊บฉี่มันจะพุ่งออกเลยครับ ปล่อยลงไป อีกสองตัวครับ ไปลงไป พวกแกอยู่ข้างล่างนู้น มาอีกด้านนี้มีอีกตัวนึงครับ เก็บเลยนะครับ ปีกอ่อนๆเลยครับ กวางใหม่เนาะ ตัวนี้ไม่รู้เราดูไปแล้วหรือเปล่า ตัวนี้อยู่รกหน่อยครับ ต้นหนามขึ้นแล้ว หาลำบากหน่อย ไม่มีครับตัวนี้ ก็เดินมาถึงรถแล้วครับ